วันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เป็นวันที่ วัดม่วงตารศโดยอาตมาพระครูโกวิทสุรสาร ได้ ทำพิธี รำลึกถึงหลวงปู่นิ่ม ซึ่งท่านได้เป็นเจ้าวาดองค์ที่ 3 ซึ่งท่านได้มรณะลงเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2465 ซึ่งถ้านับตามวันและเวลาแล้วก็คือจะครบจำนวน 100 ปี นะโดยที่ท่านนั้นมรณะลงเมื่ออายุได้ 85 แต่ไม่ทราบว่า มีพรรษาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาจึงได้ รำลึกด้วยการ จัดพิธีทำบุญกุศลโดยได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูป เดินทางมาสวดพระพุทธมนต์ในเวลา 10 นาฬิกาและถวายภัตตาหารเพลและในช่วงเวลา 13 นาฬิกาได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อีก 90 กว่ารูปเพื่อที่จะมารับทักษิณานุปทาน ในวันนี้อาตมาก็รู้สึกว่า ประชาชนทั้งหลายได้ให้ความร่วมมือได้มีความกตัญญูกตเวทีต่อตติยบุรพาจารย์ต่อ อดีตเจ้าวาดของวัดม่วงตารศคือหลวงปู่นิ่มเป็นมากอาตมาก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ประชาชนพระภิกษุสงฆ์และหน่วยงานต่างๆจะเป็นโรงเรียนวัดม่วงตารศก็ดีจะเป็นรพ.สต.บ้านม่วงตารศก็ดีที่ทุกคนให้ความร่วมมือมาช่วยกันจัดงานครั้งนี้โดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกหลานของหลวงปู่ให้ความร่วมมือกัน ช่วยเหลือกันทำในส่วนที่ตนเองทำได้เป็นเจ้าภาพในการบริจาคปัจจัยเงินทองบ้างเป็นเจ้าภาพเรื่องของอาหารเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตนเองทำอะไรได้ก็จะ มาร่วมช่วยกันทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอาตมามองเห็นภาพเห็นความร่วมมือร่วมใจแล้วรู้สึกชื่นใจรู้สึกดีใจรู้สึกมีความสุข และคิดว่า ตัวหลวงปู่นิ่มเองถ้าหากท่านรับรู้ได้ด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งท่านก็คงจะรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างมากที่ผู้เป็นบุตรเป็นหลานลูกหลานเป็นลูกศิษย์ของท่านที่ได้เกิดมาในภายหลังนั้นได้สมัครสมานพร้อมใจสามัคคีกันทำสิ่งที่ดีๆเพื่อมอบถวายให้กับท่านในที่สุดนี้อาตมาก็ขอ อาศัย บุญบารมีของหลวงปู่นิ่มนั้นดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมมีส่วนร่วมช่วยเหลือจัดงานครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นขอให้มีความเจริญ ยิ่งขอให้มีฐานะมั่นคงยิ่งขอให้มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขออะไรสิ่งต่างๆที่ดีๆนั้นขอให้ยิ่งมากๆขึ้นไปสิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆขอให้มีความสุขมีความเจริญ ทุกทิวาวาตี ขอ